R S T ก็คือเอาสาย 2 เส้นนะครับ 2 เส้นไหนก็ได้ จ่ายให้กับคอยของแมกเนติกนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรง Direct On Line หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ มอเตอร์ 3 เฟส เบรกเกอร์ main เบรกเกอร์วงจรควบคุม แมกเนติกคอนแทคเตอร์ overload relay Push Button Stop และ Push Button Start นะครับ ต่อไปเรามาต่อวงจรใช้งานกันเลยนะครับ สาย main นะครับ จะมาเข้าบนเบรกเกอร์ R S T ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์นะครับ L1 L2 L3 แมกเนติกนะครับ วันนี้จะเป็นคอย 380 โวลต์ แมกเนติกจะทำงานต่อเมื่อเราเอาสาย 2 เส้นนะครับ มาจ่ายให้กับคอยของแมกเนติก สาย R กับสาย S นะครับ จ่ายให้กับคอยของแมกเนติก แมกเนติกก็จะทำงาน หรือจะเอาสาย S กับสาย T มาจ่ายให้คอยของแมกเนติก แมกเนติกก็จะทำงาน หรือจะเอาสาย R กับสาย T ก็ได้นะครับ จ่ายให้กับคอยของแมกเนติกนะครับ แมกเนติกก็จะทำงาน ก็คือเอาสาย 2 เส้นนะครับ 2 เส้นไหนก็ได้ จ่ายให้กับคอยของแมกเนติกนะครับ แมกเนติกก็จะทำงาน ถ้าเราเอาสายลาย1เส้น แล้วอีกเส้นหนึ่งเป็นสาย neutral นะครับ แมกเนติกก็จะไม่ทำงานนะครับ ครับ เข้า L1 L2 L3 ออกนะครับ ออกจากเบรกเกอร์ main T1 T2 T3 จุดนี้นะครับ T1 ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์ย่อยครับจุดนี้นะครับเบรกเกอร์ย่อยสำหรับวงจรควบคุมนะครับ ออกจากเบรกเกอร์ย่อยนะครับ จุดนี้ก็ออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้า overload relay จะมาเข้าหมายเลข 95 ออกจาก overload นะครับ หมายเลข 96 จุดนี้นะครับ หมายเลข 96 หมายเลข 95 และหมายเลข 96 นะครับ ของ overload จะเป็นหน้า Contact NC ออกจาก overload นะครับ หมายเลข 96 ก็จะมาเข้า Push Button Stop ครับ Push Button Stop นะครับ จะเป็นหน้า Contact NC ออกจาก Push Button Stop นะครับ ก็จะมาเข้า Push Button Start จุดนี้นะครับ Push button stop ก็จะมาเข้า Push button start Push button start นะครับจะเป็นหน้า contact NO นะครับ Stop ใช้หน้า contact NC Start ใช้หน้า contact NO ออกจาก Push button start นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น A1 ออกจาก Magnetic นะครับ ก็จะเป็น A2 ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์นะครับ จะเข้า T1 หรือ T3 ก็ได้นะครับ ก็คือเราเอาสายคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ มาจ่ายให้กับคอยของแมกเนติกนะครับแมกเนติกถึงจะทำงานนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้สาย R กับสาย S นะครับ สาย R ก็คือสายสีน้ำตาล สาย S นะครับ จะเป็นสายสีดำครับ R สีน้ำตาล S สายสีดำ T สายสีเทานะครับ ทีนี้นะครับเราอยากจะให้ตัวแมกเนติกนะครับค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ เราก็จะเอาหน้า Contact NO นะครับหมายเลข 13 และหมายเลข 14 มาต่อข้อม Push Button Start นะครับ ถ้าเราไม่เอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับมาต่อข้อม Push Button Start Magnetic ก็จะไม่ค้างสถานะการทำงานนะครับ หมายเลข 13 นะครับ หน้า Contact ของ Magnetic นะครับจะเป็นหน้า Contact NO หมายเลข 13 ก็จะมาเข้าบน Push Button Start หมายเลข 14 นะครับหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง Push Button Start ครับ จุดนี้นะครับ Push Button Start หน้า Contact NO นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราต่อวงจร ควบคุมเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรากด push button start นะครับ ปุ๊บ magnetic ก็จะทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด push button stop นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองวงจรควบคุมกันก่อนนะครับ on breaker main นะครับ on breaker ย่อย กด push button start magnetic ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด push button stop ครับ start magnetic ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด push button stop ครับ ต่อไปเรามาต่อวงจรกำลังกันนะครับ ออกจากเบรกเกอร์ main นะครับ T1 ก็จะมาเข้าบนแมกเนติกนะครับ L1 จุดนี้นะครับก็จะเป็น T1 T1 นะครับก็จะเป็นสาย สีน้ำตาลนะครับ ก็จะมาเข้าบนแมกเนติกนะครับ L1 ออกจากเบรกเกอร์ main นะครับ T2 ก็จะเป็นสายสีดำนะครับ T2 นะครับก็จะมาเข้าบนแมกเนติกนะครับ จะมาเข้าที่ L2 ออกจากเบรกเกอร์ main นะครับ T3 ก็จะเป็นสายสีเทานะครับ ก็จะมาเข้าบน แมกเนติกนะครับ L3 ออกจากเบรกเกอร์ main นะครับ T1 ก็จะมาเข้า L1 T2 ก็จะมาเข้า L2 T3 ก็จะมาเข้า L3 นะครับ ทีนี้นะครับการต่อไปหามอเตอร์นะครับ ก็จะเอาจากจุดนี้นะครับ T1 T2 T3 นะครับ ของ Overload ก็จะมาเข้ามอเตอร์ U V และ W นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับก็จะมีสายอยู่ทั้งหมด 3 เส้นนะครับ ครับสาย 3 เส้นนะครับ เราก็จะเอาสาย 3 เส้นนี้นะครับ เข้าที่ตัว Overload T1 T2 และ T3 สมมุติเส้นนี้ก็เป็นสายเส้น U นะครับ U ก็จะมาเข้า T1 ของ Overload U เข้า T1 V ก็จะมาเข้า T2 W ก็จะมาเข้า T3 นะครับของ Overload ครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Main On Breaker ย่อย กด Push Button Start มอเตอร์ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop นะครับ Start มอเตอร์ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop ครับ Start มอเตอร์ทำงาน หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์นะครับ Overload ก็จะตัดการทำงาน เราก็ต้องหาสาเหตุนะครับว่า Overload ตัดการทำงานเพราะอะไร ถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ กดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload กดปุ่ม Start มอเตอร์ทำงาน ตอนนี้นะครับ มอเตอร์หมุนไปทาง ด้านฝานะครับ ทีนี้นะครับ เราอยากจะให้มอเตอร์หมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ เราก็กลับสายคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ ที่ออกจาก Overload นะครับ ก็จะให้มอเตอร์ กลับทางหมุนอีกหนึ่งทางนะครับ จุดนี้นะครับ จะกลับ T1 กับ T2 ก็ได้นะครับ T2 กับ T3 T1 กับ T3 ก็ได้นะครับ ก็คือกลับสายคู่ใดคู่หนึ่งที่ออกจาก Overload ที่ไปหาตัวมอเตอร์นะครับ หรือเราจะกลับที่ ตัวมอเตอร์ก็ได้นะครับ U กลับกับ V V กลับกับ W U กลับกับ W ก็คือกลับสายคู่ใดคู่หนึ่งของมอเตอร์ก็ได้นะครับ เพื่อให้มอเตอร์ หมุนกลับทาง หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ